น่าจะเอามาโดดเอาล็อก2ฮะล็อก2อ่ะพับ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  ได้นะยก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 โอ้โห3,200ยกป้าบอีก
ขั้นเทพเว็บซื้อขายไอดีเกมมือถือยอดนิยม by แอดมินเตอร์สะดวกปลอดภัย 100%อยู่คู่กับคอเกมมือถือมาเนิ่นนาน ใครสนใจแวะเข้าไปชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม
โอเคแทง2ตัวนี้ชอบเลย บอกเลยว่าหวานปากครับผมวันนี้เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับอาเลนป่ากันอีกแล้วนะฮะก็เรียกได้ว่าในเกมนี้นะฮะท่านผู้ชมเราเจอเป็น2แท้งนะ มันสุดยอดมากๆเลยนะฮะเพราะว่ามีเซเนียลกับมาลอตในทีมนะครับผม <laughs> อาเลนมันเป็นตัวที่ผมบอกเลยว่าเป็นคล้ายๆไฮยาเตะนะท่านผู้ชมความสามารถของไฮยาเตะคืออะไรฮะก็คือการละลายแท้งนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเราจะเป็นเวอร์ชันตีใกล้แล้วก็แรงมากๆในช่วง late game นะฮะเรียกได้ว่าล้วงได้ด้วยนะโอเคในเกมนี้เนี่ยเจอแท้งหลายๆตัวบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบมาจะเล่นได้อย่างที่พูดหรือเปล่าฟาร์มไปฮะช่วงแรกก็มีอะไรฟาร์มเสร็จก็ trade กลางอึ๊บหวานเจี๊ยบไปฟาร์มต่อ โอ้มีลัมเบอร์ช่วยตีหุยหุยเขาเล่นเพื่อนเราแล้วก็เล่นเพื่อนเราแล้วด่วนด่วน น่าจะสี่ไม่สี่อุ้ยไม่สี่เฉยโอ้โหแต่เพื่อนโดนเล่น ไม่สี่เข้ายาก โอเคงั้นก็ไม่ต้องเข้ามาแล้วมันเห็นเราละ <laughs> ไอ้นกบ้ามาครับผมอุ้ยคิวเลนก็จบร่างเหมือนเราคิวเลน บอกเลยว่าคิวเลนกับเราก็เป็นตัวที่ โอ้โหยังไงนะผู้ชมคิวเลนมันเป็นตัวตีหลังอุ้ยอุ้ย โอ้โหบินอุ้ยไอ้บ้าเอ้ยต้องตายแล้วเพื่อนมารับเพื่อนเหรอครับเรียกได้ว่ามารับเพื่อนเหรอครับออกครับผมออกครับผมว้าว หนึ่งตัวงามๆเลนกลางมี2พนอฮะเดี๋ยวมาปิดอยู่ปิดตายปิดตายท้ายเล่มปิดตายท้ายเล่ม <laughs> น่าจะตามไม่ได้ไม่มี skill เกี่ยวเลยฮะไปกลับไปฟาร์มแค่นี้แหละท่านผู้ชมเดินเกมสไตล์อาเรนวอลเกอร์ตัวมันต้องฟาร์มเยอะๆนะฮะคำแนะนำเดียวเลยก็คือตัวมันต้องฟาร์มเยอะๆนะครับผมการ gank ก็เรียกว่าเป็นเรื่องรองเลยนะเพราะว่าตัวมัน late มากๆนะฮะเราต้องเป็นตัวที่ใช้ของแบบ เวอร์ๆเลยอะคี2ชิ้น Omni Arm นะครับผมจะให้ดีก็ได้ดาบแดงเลยถึง gank นะ <laughs> ตามจนทีมบอกว่าโอ้โหทีมกูมันมีตัวป่าไหมเนี่ยเอาละครับผมจังหวะนี้ยังไงฮะเลนล่างมันจะมีเรียกร้องความสนใจและประเด็น ซีเนียลมาเดินดุมๆเดินดุมๆดุมๆไปมา เอา buff ก่อนดีกว่า อะไรวะเนี่ยมันจะเข้าแต่ไม่เข้าเสร็จแล้วอาซีเนียลผมจะเน้นโดดใส่ตัวแท้งนะฮะเพราะว่า ulti ของเรานะครับผมมันเป็น ulti ที่ อุ้ยจะอุ้ยอุ้ยอู้โดนหลายอย่าง ยังไงอ่ะยังไงอ่ะขู่แค่เดินก็สามารถขู่ได้โอ้โห มังกรตันคิกซี่ยกไอ้บ้าเอ้ยอู้แล้วป่าเราโดนเล่นพูดถึงไหนแล้วนะพูดถึง ulti อาเลนนะ ulti อาเลนมันจะดีมากๆถ้าเราโดดใส่แท้งนะฮะทุกผู้ชม จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นแท้งหรอกเป็นตัวที่แบบเลือดเต็มนะแนะนำให้โดดใส่ตัวเลือดเต็มอ่ะท่านผู้ชม เรียกได้ว่ามันจะทำ damage ตอนเปิดไฟให้เพื่อนได้ดีมากนะฮะคือมันเปิดไฟแรงมากอ่ะ ulti เรา นะครับผมถ้าโดดใส่แท้งก็เรียกได้ว่ามีแบบวึบครึ่งหลอดได้เลยนะฮะในช่วง late game นะครับ จริงๆต้นเกมก็ทำได้นะครึ่งหลอดนะ <laughs> ถ้าเขาเลือดเต็มนะต้องย้ำว่าเขาเลือดเต็มนะฮะยิ่งเลือดเต็มยิ่งแรงต้องเล่นกับมาลอดหน่อยแล้วว่ะมาลอดเจอเรียวมา เรียวมาสู้มาลอดก็สู้ได้นะคู่นี้ผมว่าสูสีนะฮะ กินกันไม่ลงอ่ะมาลอดกับเรียวมา <laughs> เรียวมาจะตายก็ดูดเลือดคืนมาลอดจะตายก็บินหนีนะฮะง่ายนิดเดียว อุ้ยเถอะ โดดนี้ จะปึ้มครึ่งหลอดขึ้นอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โห sorry เรียวมะ sorry อุ้ยล็อกขาแม่งอุ้ยฟันฟันอ่ะเจ้าโอ้โห เอ้ยอ้าว อุ้ยคิวเรียนตายเหรอ คิวเรียนตายเฉยวัดท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้แก้ตัวนะเมื่อกี้ที่ผมโดดใส่คิวเรียนอะผมคิดว่าเรียวมะแบบ เรียวมะจะแทงดักคิวเลนตั้งแต่อยู่พุ่มไม้ปรากฏว่าไม่เรียวมาเดินไปเคลียร์เลนเฉยโอ้โหผมก็โดดแบบ <laughs> นึกว่าเรียวมะจะแทงปุ๊กให้แล้วก็แบบเราก็โดดแล้วก็ combo กัน สรุปกลายเป็นการสื่อสารไม่ดีอุ้ยโอ้ตายแล้วแหละโอ้โห ไม่ตายก็ไม่รู้ว่าจะว่าไงแล้วฮะเลือดเหลือแค่นี้ครับผม <laughs> อุ้ยเพื่อนใส่มาแล้วครับมาหลอดบินไปแล้วอ่ะสวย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 จ้าอุ้ยรอล็อกปั๊บปึ๊บปึ๊บยกยกยกไอ้ ยังไงยังไงฟัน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  ยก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  ปั๊บปึ๊บชึบตายลบ ละอ้าว เฮ้ย ตายเฉยเหรอ นึกว่าจะรอดโอ้โหเลือดเหลือเยอะอยู่นะทำไมตายวะเนี่ย <laughs> โอเคอ่ะก็คุ้มค่าอยู่นะ <laughs> ถือว่าคุ้มเกิดใหม่ก็ฟาร์มไปไม่มีอะไรแล้วก็ฟาร์มไป ฟันมันเข้าไป คีบเนี่ยไม่ต้องฟันหรอกคนวันนี้นี่จืดตัวละลายแทงชั้นดีอ่ะมาลอดมาลอดมาลอดเลี้ยวมาเลี้ยวมาผมมาผมมา อ่ะไม่เห็นไม่เห็น ป้าบครึ่งหลอด กูว่าแล้วเชียว <laughs> กูว่าแล้วเชียว ก็แค่เนี้ยมาหลอดบอกก็แค่เนี้ย มึงจะฟันกูเหรอกูก็บินหนีก็แค่เนี้ยก็ทำอะไรกูได้มาหลอดบอก ก็ทำอะไรมันไม่ได้จริงๆอ่ะวิ่งเข้าป้อมอ่ะเฮ้ยทำไงอ่ะ เฮ้ยหรือว่าได้ปะเดี๋ยวมาลองเสี่ยงดวงหน่อยไหมเดี๋ยวมา ฟาดฟาดฟาดป้อมผมล็อกป้อมผมล็อกป้อม เจอคุณเมดคุณเมดเฮ้ยทำไมมันไม่ โอ้โห ทำไมมันไม่งัดไปทาง mage วะท่านผู้ชมทำไมมันงัดลงข้างล่างวะ ระบบ auto อีกแล้ว โอ้โหเล่นกากเราต้องโทษเกมไว้ก่อนฮะ <laughs> ไปไปมามาเรากลายเป็นฝั่งเสียป้อมก่อนซะงั้นท่านผู้ชมมันเป็นไปได้เยี่ยงไรฮะเสียป้อมก่อนได้เยี่ยงไร ไม่กูดจ็อบเลยฮะแบบนี้แต่ป้อมบนจะแตกแล้วนะเรียวมะมันเนี่ยมัน200กว่าเองอะเรียวมะ เดี๋ยวมาเราไปกลางแล้วฮะงั้นดันให้ดันให้ดันให้ ดันให้ น่าจะมีคนมากันนะ คิดว่ามาหลอดน่าจะขึ้นมาแหละอู้บัฟฟ้าเกิดพอดีฟาร์มก่อนฮะ ไม่มีอะไรก็ฟาร์มไป ฟาร์มไป ฟาร์ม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 เอาแล้วอันนี้ต้องมีอันนี้ต้องมีบอกเลยนี่เฮ้ยคิวเลนคิวเลนคิวเลน คิวเลนอยู่นู่น จึ๊บกูไม่โดดแล้วคิวเลนโดดเป็นสีนี่ออกนี่แหละสีเลี้ยวสี โอราโอราเกือบตายครับผม เป็นตัวไล่แทงชั้นดีฮะ ตัวไล่แทงชั้นดีฮะคลิกสีคลิกสีคลิกสีโอ้มันลงมันลงครับผมมันลงครับผมมันลงครับผมถอยได้ถอยถอยได้ถอยถอยได้ถอยจะอ้าว เฮ้ย <laughs> ทำไมเขาโดดไปทางนั้นวะ เฮ้ยหรือว่าเขาโดดหลบฝั่งเรางั้นเหรอ เฮ้ยน่าจะใช่เนาะ
I've known death.
<laughs> โดด หนี น่าจะเชิงโดดหนีแล้วก็โดดดักไปในตัวโอ้โหมาหลอดคนนี้อ๋อแต่พูดปุ๊บใส่กันปั๊บฮะยังไงฮะยังไงฮะ ฟาร์มก่อนไง <laughs> มันดูแบบมันดูยึกยื้ออ่ะมันดูฝั่งเราแบบก็จะเข้าก็ไม่เข้านะครับมันจะตายด้วยโอเค เข้าไปก็น่าจะเสียเปรียบเนาะฟาร์มอีกแล้ว ไม่มีอะไรก็ฟาร์มไปเงิน เงินพลังแห่งเงิน พลังแห่งเงินจงมาปับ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 ไปไปมามาฝั่งเราเสียเปรียบท่านผู้ชม มาหลอดอีกแล้วผมว่ามันบินแน่เลยท่านผู้ ชมเชื่อปะ
I've known death.
มาหลอดนายต้องบินม่านไงโอ้โหซื้อหวยทำไมไม่ถูกแบบนี้บ้างเรียบร้อยแล้วก็ตามคาดไม่ได้ฮะวิหรือว่าได้วะ จริงๆป้อมมันจะแตกแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวนกก่อนนกก่อนตัด vision มันจะแตกแล้วอ่ะมันจะแตกแล้วอ่ะกลัวอะไรล่ะครับกลัวที่ไหนครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งล็อกอย่าเพิ่งล็อก รอล็อกสองครับผมล็อกสองไปดิปึ๊บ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 โอราโอราโอราโดดไป ป้าบเฮียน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 ครับผม โอเค skill หมดแล้วฮะตามคิกซี่ก็น่าจะยากอยู่อุ้ยไฮยาเตะอยู่ล่าง
One of these days,
ยังไงช็อตนี้
I'll find my old self.
มีคิวเรนหนึ่งพนอ คิวเรนครับ เพื่อนเราไล่ไปละโอเคงั้นฟาร์มนะ <laughs> ฟาร์มอีกแล้วครับดาบแดงต้องมาครับผมเล่นเป็นเรียกได้ว่า full damage เลยนะฮะสำหรับ สายป่านะครับผมถ้าไปเล่นเป็น off ค่อยแบบออกกล่องจุ้ยออกเกราะนะครับผมเอ้า หุยโอ้โหอันนี้เดี๋ยวคิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่ครับคิดอะไรอยู่ อ่ะล็อกขาครับผมล็อกขาเอาไม่โดนปึ๊บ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  พี่หลอดโดดแล้วพี่หลอดพี่หลอด ขอยกหน่อยครับพี่หลอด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 ตัวละลายแท้งชั้นดีแต่มัน sprint ได้ฮะ ค่ายากค่ายากค่ายากหมดแล้วใช่ไหมล่าง เฮ้ยเดี๋ยวผมกลับไปฟาร์มดีกว่าเนาะ buff แดงสำคัญมากฮะท่านผู้ชมเราต้องมี buff แดงอะตัวเราอะ <laughs> คือสายป่ามันต้องมี buff แดงนะเอาไว้ slow นะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้ออกพวกขวานเฮียวงะหรือว่า Aegis นะฮะสายนี้ สาย full damage เพราะฉะนั้น buff แดงสำคัญมากการฟันธรรมดาชิบจับชิบจับก็เรียกว่าจะช่วยให้ฝั่งศัตรู slow นะฮะแล้วก็หนียากนั่นเอง นะครับหายทั้งตีเอ้ยพี่หลอดพี่หลอด พี่หลอดอยู่ตรงนี้ คลิปกำลังมาฮะ เราต้องโดดใส่แทงฮะ <laughs> นี่ พี่หลอด พี่หลอดพี่หลอดยังไงอะล็อกขาไปแล้วพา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 เกือบตายเอาพี่หลอดโดดผมก็โดดเป็นเหมือนกัน เอาตายไปแล้วครับโดดทำไมวะเนี่ย น่าจะเอามาโดดเอาล็อกสองฮะล็อกสองอะพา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  เมื่อกี้อะไรขาวๆ1,900วะ อะไรขาวๆ1,900วะเมื่อกี้ ฮายาเตะลำมาโดนดาบสุดท้ายของเราท่านผู้ชม ใช่ไหมถ้าผมดูไม่ผิดแหมฮายาเตะบอกอะไรวะเนี่ยกูลำเข้าไปดีๆเลือดหาย <laughs> เลือดหายแบบว่า1,900โอ้โหเอาละฮะ นี่ประสิทธิภาพของตัวป่ามันก็จะแรงแรงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาฮะท่านผู้ชมสำหรับตัวนี้ โอเค ปึ๊บปึ๊บโดยเฉพาะแทงเยอะๆที่ชอบ Dark Slayer เลยฮะ ปั๊บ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 สะใจสะใจสะตูดมากๆสะใจสะตูดมากๆเรียบร้อยเอาละครับผม ต้องกลับไปก่อนเฮ้ยกลับไปก่อย กลับไปปล่อยที่บ้านเพื่อนลุมขยุ่มมังกร เรียบร้อยเพื่อนเรียกได้ว่าทีมงานชั้นดี นะครับผมไม่ต้องมีป่าก็สามารถตีมังกรได้นี่เรียกทีมงานชั้นดี <laughs> อุ้ย มาแล้วมาแล้วพร้อมจะโดดใส่แท้งมากๆไม่ต้องโดดใส่ใครแล้ววันนี้กูโดดใส่ซีเนียลอย่างเดียว ไม่ซีเนียลก็มาหลอดอ่ะ เดี๋ยวผมว่าผมปล่อยเอ้ามังกรผมไปบนเหรอ แต่ขอโดดก่อนละกันขอโดดก่อนละกันจะตายครับอุ้ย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 ได้นะได้นะได้นะยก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 โอ้โห3,200แทงสองตัวอะไรวะเนี่ย อะไรวะ คนดูข้ามมีแทงด้วยเหรอฮะ โอ้โหดู damage 3,200อุ้ยมีคนเนียนบอล ไปเลยฮะไปเลยฮะ carry น่าจะตีแตกอยู่โอเคคิวเลนอยู่นี่แต่ไอ้นี่เนียนว่ะ เนียนว่ะจะเนียนยาวเหรอฮะ ต้องตายแล้วฮะฮายาตู ฮายาตู ฮายาทู flicker ไปแล้วตามไม่ทันละไปปล่อยเขาไปฮะ <laughs> ครึ่งหลอด เดี๋ยวมาน่าจะตามเสียบให้ได้เนาะเดี๋ยวมาจัดการเอาให้ตาย เอาให้ตาย เอาให้ตายเอาไม่ตายเหรอ วิคลิปมันโอ้โหมันอีก wave อะเดี๋ยวนะต้องเคลียร์ก่อนเปิบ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 โอ้โหหนังอินเดียเหรอฮะเป็นหนังอินเดียแล้วฮะตอนนี้ อ้าวอ่ะเลี้ยวกลับมาอ่ะเลี้ยวกลับอ่ะกามากูมากี กระตุงตวงเรียบร้อยครับผม bye bye เลี้ยวกลับมา <laughs> เลี้ยวกลับมาไม่มีทางเลือก โอ้โหน่าสงสารครับผมแต่มันคือหน้าที่ฮะเราจำเป็นต้องฆ่ากัน อ้าวมีเฉยเหรอ อุ้ย อันนี้เดานะอันนี้เดา มีเฉยมีเฉยอ่ะล็อกขาไปดิยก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 ป้าบอีก 3,300 3,300 ครับ ทีนี้บอกกูไม่ต้องเล่นแล้วเกมเนี้ย <laughs> กูไม่ต้องเล่นละอะไรวะเนี่ย โอ้ฟันแบบ 3,300 ดู damage ด้วยนะท่านผู้ชมไม่คิดเกาะอะไรทั้งสิ้นฮะ เนื้อเต็มๆ เรียกว่าเลือดหายแบบเต็มๆมาหวานเจี๊ยบแล้วฮะท่านผู้ชมไข่มังกรขอ buff แดงก่อนนะโอเคของ full แล้วฮะท่านผู้ชมมาดู damage ของ full กัน ขอโดดเน้นๆ ล็อกเคียวไว้ก่อนเผื่อตาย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  ต้องเล่นบนฮะเหลือแต่บนละเลาะป้อมเป็นหน้าที่ของเรา และ carry <laughs> หน้าที่ carry ดีกว่าหน้าที่เราคือ โดดใส่แท้งฮะ อุ้ย ไม่ต้องแท้งแล้วครับผม ป้าบไอ้งูเกือบตายแต่แท้งมาเพียบเลยแท้งมาเพียบแล้วไงอะครับฟันเฉยๆเนี่ยนี่ฟันเฉยๆนี่แหละ <laughs> ไม่ต้อง skill skill หนึ่งอะไรทั้งสิ้นอู้มีแต่คนจะตาย โอ้โห โอเคครับผมประมาณนี้เลยฮะเดี๋ยวเกมยังไม่จบ <laughs> ประมาณนี้อะไรแล้ว มา ลุยกันต่อกับการขึ้นบ้านเพราะเดี๋ยวเพื่อนจะตีคองเหรอเพื่อน อุ้ย เพื่อนบอกเอาชัวร์ว่างั้น เพื่อนบอกเอาชัวร์แต่เราเอาชั่วดีไหม <laughs> เราเอาชั่วโดยการกระโดดเข้าไปดีไหม <laughs> โอ้ได้แล้วเหรอมั้งเนาะ โอ้ damage คาเฟนี่ฮะไปแล้ว late game เอาแล้ว บุคลากรหายไปหนึ่ง แล้วไง ใครแคร์ กูโยนแล้วช็อตเนี้ยโยนจัดๆยังไงเสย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 เป่านิ่งชิบ โอเคตายแล้วแหละฮะท่านผู้ชม ไม่ต้องซื้อหรอกเคียว คือซื้อมายังไงก็ตายอ่ะยังไงก็ตายนะฮะไม่ต้องซื้อหรอก <laughs> ตายแล้วก็เสีย cooldown ทิ้ง โอเครอเกิดเพราะว่า ฝั่งเราเหลือ3คนอยู่ฮะน่าจะกันได้อยู่เนาะจะเห็นได้ว่าช็อตเมื่อกี้เนี่ยเราโดดใส่ mage ตัวน้อยๆอย่างคลิกซี่แล้วก็ฟันอีกแค่2ทีเท่านั้น ย้ำว่าอีกแค่2ทีเท่านั้นเจ้า mage น้อยคลิกซี่ก็ลงไปนอนดับดิ้นเอาดีๆถ้าประมาทก็แพ้ได้นะเกมคือแค่อย่าทำแบบผมเมื่อกี้ <laughs> เข้าไปคนเดียว <laughs> ก็แลกได้แหละแลกได้แหละถ้าเข้าไปแล้วแลกไม่ได้ดิบอกเลยว่ามันจะกลายเป็นการโยนทันทีฮะท่านผู้ชมการแลกที่คุ้มค่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยขอ buff แดงก่อนอุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ กูมาทันไหมเนี่ย มาทันไหมครับ โอ้โหหมดแล้วมั้งเลียวมั้งแทงตายหมดแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ้าวมาทำไมครับ <laughs> ผมมาทำไมครับ โอเคมาตีป้อมไงล่ะครับเหลือฮายาเตะแล้วฮะ ครอดคิดว่าโอ้ยฮายาเตะขอโดนนะครับ ป้าบ ครึ่งหลอดบ้านใหญ่ยิงโอ้โหแล้วเกือบตายครับผมแต่ก็ จบเจ้าครับผม ลาก่อนบ้านสีแดงสุดแสงแรงฤทธิ์ ฮายาเตะพุ่งเข้าป้อมเกือบไม่ทัน เฮ้ย จริงๆถ้าเมื่อกี้เขามี flicker แล้วผู้ชมเขาหอบผมเข้าไปด้วยนะ <laughs> บอกเลยว่าจะฮากว่านี้นะฮะถ้าเขาหอบผมเข้าไปด้วยได้ โอเคครับผม MVP นะ damage 32% กันเลยทีเดียวรับ damage 26% รับ damage เยอะอยู่นะเนี่ย ไปดูสกอร์แต้มกันดีกว่าฮะปะ14 4 8ครับผม ตาย4ตัว โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวิธีการหยิบอเลนนะครับผมตัวละลายแท้งชั้นดีนะฮะมันเป็นตัวที่สามารถละลายแท้งได้ดีมากๆถ้าฝั่งตรงข้ามเอาพวก fighter หนาๆหรือว่าเอาแท้งมาเยอะๆเอาโอเมนเอาลิปโป้มาคู่กับมาลอตเนี่ยคุณผู้ชมบอกเลยว่าหยิบอเลนไปโคตรคุ้มนะฮะเพราะว่า late game เราฟันตายห่านหมด <laughs> คริ true damage แบบ 3,000 กว่าเนี่ยคือมันเข้าเนื้อเต็มๆนะฮะไม่คิดอะไรทั้งสิ้นนะครับโอเคอ่ะสำหรับวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าอยากให้ทำตัวอะไรก็อย่าลืมไลค์คอมเมนต์ไว้นะฮะส่วนสำหรับใครที่อยากติดตาม live stream นะครับผมตอนนี้ก็บอกว่ารอไว้ก่อนนะครับผม <laughs> เดี๋ยวมีอารมณ์ตอนไหนกลับมา stream ตอนนั้นแหละเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะฮะไปกดไลค์เพจไว้ก็ดีนะครับผมเพราะว่าผม stream ทางเพจนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่LL จะมาละเตรียมตัวให้ดี